สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันรีวิวของนะคะ ดิฉันก็ไปซื้อนะคะ ที่แฮมเวลนะคะวันอาทิตย์ส่วนวันเสาร์ไปซื้อเสร็จแล้วก็ขายเลยนะคะวันไม่ได้เอามารีวิวให้ดูเนาะวันนี้ก็จะมาเอามารีวิวเฉพาะวันอาทิตย์นะคะที่ไปซื้อมาที่แฮมเวลเนาะก็มาดูกันเลยนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะอันดับแรกก็เป็น เป็นหยกนะคะเป็นหินแล้วกันนะคะท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าเป็นหยกหรือเปล่าเพราะว่ามันมันมันเป็นหิน หยกสีอ่อนๆนะคะท่านผู้ชมดู มันจะเป็นหินออกอ่อนๆสีอ่อนๆนะคะก็เลย ไม่แน่ใจว่ามันคือหยกหรือเปล่าเนาะสีนี้ หรือจะเป็นหินธรรมดาไม่แน่ใจนะคะก็ซื้อมาสองปอนด์เนาะแบบนี้ ต่อมาก็เป็น หินอันเดียวกันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นรูป ต้นไม้นะคะอันนี้เข้ามาเพ้นเอาเป็นต้นไม้ ส่วนข้างหลังมันก็เป็น ลายลงมาเฉยๆตรงตรงนี้เข้ามาเพ้นเอานะคะ น่าจะเอามาเพ้นเอานะคะท่านผู้ชมให้มันเหมือนต้นไม้อะไรอย่างนี้เนาะ มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะคะแปลกๆดีเนาะ ก็ ซื้อมาอันละสองปอนด์นะคะต่อมาก็เป็นแมวค่ะท่านผู้ชม แมวอันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะ ซื้อมาสามปอนด์นะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นเต่า เต่านะก็ขายพวกของกระจิกกระจอกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมดู อันนี้ก็เป็นนกฮูกนะคะนกฮูก นกฮูกสองตัว แม่ลูกนะคะ นกฮูกต่อมาก็ เป็น ไอวี่นะคะหรือว่าเป็น งาช้างนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกบอลงาช้าง นะคะก็จะเป็นมีความหนักนิดหน่อยนะคะอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นกุชชี่นะคะกุชชี่อ่า bracelet นะคะก็คือกำไลแขนกุชชี่นะคะท่านผู้ชมดู กำไลแขนกุชชี่นะคะมันก็จะมี hallmark อยู่ตรงนี้นะคะเล็กๆคิดว่าน่าจะไม่เห็นนะมองไม่เห็น ชี่ hallmark เล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมาก็เป็น อ่า เป็นทองเหลืองนะคะท่านผู้ชม ทองเหลือง ต่อมาก็เป็นเหรียญส่วนมากก็จะเป็นเหรียญ โน่นนี่นั่นนะคะ นี่คืออะไรยังไม่ได้เอามารีวิวเลยอันนี้อ๋ออันนี้เป็นนาฬิกาค่ะท่านผู้ชม ช่องภาษาอีสานไม่ได้เอามารีวิวเลยนะคะอันนี้เป็นนาฬิกาพก อันนี้เป็นนาฬิกาพกแบบ เก่ามากนะคะ นาฬิกาพก เป็นรถไฟ นะ ก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะกล่องก็ค่อนข้างจะเก่า มันเป็นกล่องค่อนข้างจะเก่าแล้วก็ เป็นกล่อง เขาเรียกอะไร มันลงยังไงเนี่ย อ๋อเข้าไปในรูแบบนี้ หักซะเนาะ นะคะก็เป็นต่อมาก็เป็นอันนี้คืออะไร อ๋อ ที่ใส่น้ำมันหรือเปล่านะคะ ของบางอย่างดิฉันก็ยังไม่เคยเห็นก็มีนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นลิง ลิงนะคะปิดหูปิดตาปิดปากนะห้ามพูดห้ามฟังห้ามดูนะ ต่อมาก็เป็นพวกเหรียญต่างๆ เหรียญที่ระลึกต่างๆนะท่านผู้ชมดู มันก็จะเป็น เหรียญต่างๆอย่างนี้นะคะ จะเป็นเหรียญอันนี้ด้วย แบล็กแมน ก็จะเป็นเหรียญต่างๆนะโน่นนี่นั่นนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็น เป็นคล้ายๆเป็นหินนะคะ อันนี้หิน หินเข้ามาแกะสลักนะคะ คนกอดกันนะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นกำไลแขนนะคะ เป็นหนัง ทำด้วยหนัง อันนี้ก็เป็นที่ทับกระดาษ อันนี้ก็จะเป็น นาฬิกานะคะ นาฬิกาตั้งโต๊ะ ก็จะเอาไว้ตั้งโต๊ะตกแต่งอะไรอย่างนี้ ต่อมาก็เป็นเข็มกลัด คนก็จะนิยมกลัดใส่เสื้ออย่างนี้นะคะท่านผู้ชม กลัดเสร็จแล้วก็จะเป็นอันนี้ก็ที่ไว้ของนะ เป็นพวก อ่า เป็นของชิ้นเล็กๆนะท่านผู้ชม ไว้ดินสออะไรอย่างเงี้ย ไว้ปากกาอะไรอย่างงี้นะคะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นไว้ตั้งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ก็ ต่อมาก็จะเป็น ปูนะคะ ปูอันนี้ก็ไว้ของได้นิดหน่อยนะคะ เปิดไว้นะ อันนี้ก็ขยับได้นิดหน่อย อันนี้ขาหักแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ทางจะโอ้ถ้าทางช้าขาจะหัก <laughs> มันหมุนได้นะคะนี่ นะก็เป็น เป็นปูนะคะ สวยมากเลย ต่อมาก็เป็นอียิปต์ อียิปต์ ต่อมาก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะท่านผู้ชม ไม่ได้ซื้อน้ำหอมนานแล้ว <laughs> นะก็เป็นน้ำหอม ต่อมาก็เป็นมีดพกนะคะ ก็จะขายมีดพกมีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้า อ่า ถ้ามีคนมาซื้ออายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ย ไม่ขายให้เลยนะคะ แล้วก็เป็นมีดพกนะคะ มีดพก ต่อมาก็เป็นช้อนนะคะ ลินคอนอิมนะคะ ลินคอนอิม ต่อมาก็เป็นไขควงนะคะไขควงมีหลายขนาดให้เลือกนะ ควงแล้วก็เป็นกระจกนะคะเป็น อ่าแว่นขยายนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นกล่องนะ กล่องอันนี้เป็นของจีนนะคะท่านผู้ชม อ่าไม่รู้มันอ่านว่าอะไร มันมันตัวเดียวกันหรือเปล่า อืมตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมบริษัทเดียวกัน บริษัทเดียวกันแล้วก็ข้างในมันก็ใส่ของได้นะปิดฝา แล้วก็จะเป็น เขียนวาดนะวาด handmade นะคะ วาดในกล่อง ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะมีคนละสี สีเข้มกับสีอ่อนนะอันนี้ ต่อมาก็เป็น นกนะคะเป็นเข็มกลัดนก ต่อมาก็เป็นบ้านนะ ดู มันก็จะโป่งๆแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอียิปต์ อียิปต์ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจนะคะมันคืออะไรไม่รู้จัก ยังไม่ได้ไปถามสามีเลยนะคะมันคืออะไร ต่อมาก็เป็นอ่าก็ เป็น มันคืออะไร มันคือไม้แกะสลักนะคะท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นไม้นะคะ ไม้ไผ่หรือเปล่ามันน่าจะเป็นไม้ไผ่ก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นไม้ไผ่อยู่ เขาเอามา แกะสลักนะคะแล้วก็มาหมุนปิดทำได้ดีมากเลยนะ น่าจะเป็นไม้ไผ่นะคะอันนี้ ดู หมุนได้ด้วย ปิดแน่นสนิทด้วยนะคะ ต่อมาก็เป็นอ่าอันนี้อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะอันนี้ หมดแล้ว หมดแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ ปกติแล้วมันอยู่ที่บ้านนะจะไปขาย มันไม่เข้ากับบ้านนะคะสามีบอกว่าไม่เข้ากับบ้านเดี๋ยวไปขายดีกว่า อะไรก็ไม่รู้ ส่วนวันเสาร์นะดิฉันไปซื้อของที่เมืองยอร์กนะคะท่านผู้ชม ทีนี้อ่าก็ไปหาซื้อพวกเงินพวกทองอะไรอย่างนี้เนาะก็จะไปหาพวก อ่าคุยคุยตามที่เขาขายพวกเครื่องประดับนะคะดิฉันก็ไปคุยเจอเป็นทองนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นทองไทยนะคะดิฉันใฝ่ฝันมานานแล้วว่าทำไมดิฉันคนไทยก็มาอยู่ที่นี่เยอะนะคะทำไมไม่เจอทองไทยเลยนะคะดิฉันก็อยากจะเจอมากเลยนะคะ ทีนี้เป็นโชคดีนะคะเมื่อวานนี้เอ้ยวันเสาร์ก็ก็ก็ได้เจอทองไทยนะเป็นทองไทย หนักสลึงหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าอ่าส่วนมากฝรั่งที่นี่เขาไม่ค่อยรู้จักทองไทยเท่าไหร่เนาะ เขาจะรู้จักแต่ทองบ้านเขาอะไรเนี่ยสีมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย อ่ามันก็ ติดกันอยู่นะมันก็คือ tangle แทง tangle ก็คือมันเขาเรียกอะไรอ่ะมัน มันพันนะคะท่านผู้ชมมันพันกันกับพวกไอ้เครื่องประดับอย่างอื่นนะคะที่เป็น เนี่ยมันพันกันมายุงมายิงเลยนะคะดิฉันก็เลยไปแกะออกนะคะก็เลยเห็น เล็กๆเห็นมันเป็นไอ้สแตมป์นะคะอยู่ที่ที่ขอบมันก็เลยเออตรงนี้มันไม่ไม่เหมือน อ่าเหล็กที่เขาเอามาทำปกติแล้วมันจะมีพวกไอ้เครื่องประดับที่เขาเอามาชุบชุบหุ้มทองแบบนั้นนะเยอะนะคะที่นี่ดิฉันก็ดูแล้วเอ้ยปกติแล้วมันจะไม่มีสแตมป์นะคะแล้วก็อ่าเนื้อของมันเนี่ยมันจะเหมือนกับมันละเอียดกว่ากันนะคะเนื้อของทองแล้วก็เนื้อของ อ่าพวกอ่าเหล็กพวกอะไรเงี้ยที่เขาเอามาทำเครื่องประดับนะมันจะไม่เหมือนกันเนาะดิฉันก็เลยหยิบขึ้นมา ก็ไปถามคนขายว่าอะไรอันนี้เท่าไหร่นะคะก็เขาบอกว่า หนึ่งปอนด์นะคะก็สี่สิบบาทนะคะดิฉันก็ซื้อทองสลึงหนึ่งมาสี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชมเป็นความโชคดีนะคะวันนี้ไม่ได้เอาวันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูนะคะเพราะว่าขายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> ซื้ออไปไปซื้อมาแล้วแล้วก็เอาไปขายเรียบร้อยนะคะที่ ตลาดที่ยอร์กนะคะ ก็เป็นความโชคดีอีกวันหนึ่งค่ะที่โชคดีมากเป็นความประทับใจเพราะปกติเราก็จะได้แต่ทองของฝรั่งนะคะหรือว่าทองของอินเดียนะคะของของอินเดียดิฉันก็ได้มาบ่อยแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็คืออ่าดิฉันไปซื้อของที่แฮมเวลเนาะมันจะเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หรือว่าทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า อ่ามันเป็นมันเป็นก้อนทองนะ <laughs> มันเป็นตุ้มหูก้อนทองนะเดี๋ยวดิฉันจะมา example ให้ฟังนะก็คือ แต่ดิฉันก็มานึกเสียดายนะว่าอู้เราไม่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ เจอตุ้มหูแบบนั้นอีกเลยนะคะท่านผู้ชมจะเจอครั้งเดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลยนะคะมันจะก็จะเป็น ถ้า จำไม่ผิดก็จะประประมาณขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมแต่มันจะเป็นก้อนนะเป็นก้อน เป็นก้อนที่เขาล่อนมาจาก ล่อนมาจาก เขายังไม่เอาไปเจียระไนนะคะยังไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยยังเป็นก้อนยังเป็นรูยังเป็นอะไรอยู่เลยเพียงแต่เขาเอาทอง เก้าเค แบบเนี้ยมาใส่ใส่ให้มันใส่เข้าหูแค่นั้นแต่ตรงนี้มันจะเป็นทองทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เขาล่อนมาจาก ล่อนมาจากดินนะคะท่านผู้ชมน่าเสียดายมากเลยนะ ดิฉันก็ ไม่เห็นอีกเลยเห็นครั้งเดียวเลยนะคะแต่ว่าเสียดายเอาไปขายแล้วนะคะ ซื้อมาเราก็เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาคิดย้อนดูทีหลังว่าโอ้ยรู้อย่างนี้เราน่าจะเก็บไว้เนาะเพราะว่ามันหาไม่ได้ง่ายๆนะที่จะเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แบบนั้นที่แบบยังไม่ได้เอาไปเจียระไนยังไม่ได้เอาผ่านการเข้าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเลยน่าเสียดายมากๆเลยเนาะอันนี้ก็เป็น ครั้งแรกนะคะตัวนั้นแล้วก็ครั้งแรกที่ได้ทองไทยของวันอาทิตย์ไอ้วันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะเอาละค่ะท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ